สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ทางช่องกากี่นั้งนะครับ ขออนุญาตพาพี่ๆน้าๆทุกท่าน บินตรงไปที่จังหวัดเชียงรายครับ วันนี้เราจะพาน้าๆทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมความงดงามของวัดห้วยปลากั้งนะครับ ตั้งอยู่ในตำบลริมกกครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย จะมีอะไรให้ชมบ้าง เชิญรับชมได้เลยนะครับ สำหรับวัดห้วยปลากั้งแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่ในตำบลริมกกครับ จังหวัดเชียงรายนะฮะ เป็นอีกวัดหนึ่งของจังหวัดเชียงรายที่สวยงามครับ ตั้งอยู่บนภูเขา และมีเนินเขารายล้อมวัด สามารถเห็นวิวทิวทัศน์อันสวยงามของจังหวัดเชียงรายได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ และความโดดเด่นของวัดแห่งนี้นะครับ ก็คือนี่แหละครับ พบโชคธรรมเจดีย์ครับ รูปทรงแปลกตาลักษณะเป็นทรงแหลมผสมผ่านระหว่างศิลปะจีนและล้านนาครับ หลังคาสีแดงมีรูปปั้นมังกรนะครับ ทอดยาวทั้งสองข้างบันไดขึ้นไป ภายในวัดนี้นะครับ ยังเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปพระอรหันต์ต่างๆ และเป็นที่ประดิษฐานเจ้าแม่กวนอิมแกะสลักจากไม้จันหอมองค์ใหญ่เชียวละครับ รวมทั้งรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมสีขาวองค์ใหญ่ และโบสถ์สีขาวที่งดงาม ดังภาพที่เห็นนี่แหละครับ และเมื่อเข้ามานะครับที่พบโชคธรรมเจดีย์แห่งนี้นะครับ ในเจดีย์นี้นะครับมีทั้งหมด 9 ชั้นนะครับ ชั้นแรกที่เราเห็นเนี่ยคือองค์เจ้าแม่กวนอิมปางประทานพรที่มีขนาดใหญ่ครับ แกะสลักด้วยไม้จันหอมที่นำมาจากประเทศจีนครับ รวมทั้งหมดแล้วมี 9 ชั้นนะครับ ชั้น 2 ก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมปางประทับยืนนะครับ ส่วนชั้นที่3เนี่ยจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมปางประทับนั่งนะครับ และในส่วนชั้นที่ 4 นะครับ จะเป็นพระพุทธรูปหลวงพ่อโสธรจำลองนะครับ ชั้นที่ 5 ก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมปางพันมือนะครับ ส่วนชั้นที่ 6 ครับ จะเป็นหลวงปู่โตพรหมรังสีนะครับ แล้วก็หลวงปู่ทวดครับ ส่วนชั้นที่ 7 นะครับ เป็นชั้นสวรรค์ดาวดึงส์เลยนะครับ จะเป็นพระนาคปรกอยู่ด้านบน และส่วนชั้นที่ 8 นะครับ จะเป็นพระสังกัจจาย และชั้นที่ 9 เป็นพระอิศวรครับ ผมไม่ได้พาเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ และเมื่อเรากราบเจ้าแม่กวนอิมเพื่อขอพรแล้วนะครับ เมื่อเดินออกมาจากพบโชคธรรมเจดีย์นะครับ เราก็จะพบกับพระอุโบสถสีขาวครับ ทางขึ้นนี้นะครับเป็นบันไดนาคนะครับ อลังการครับลวดลายปูนปั้นทั้งหลัง
ร่วมทำบุญนะครับ สร้างโรงพยาบาล
ด้านในนะครับเป็นที่ประดิษฐานองค์พระประธานสีขาวครับ และยังมีลวดลายปูนปั้นบริเวณผนังที่งดงามครับ ไม่แพ้กันนะครับ เดี๋ยวขอเชิญพี่ๆน้าๆเข้าชมด้านในได้เลยนะครับ และนี่แหละครับคือด้านในนะครับ จะเห็นว่า มีพระองค์พระประธานสีขาวนะครับ งดงามมากๆครับ ข้างในค่อนข้างสงบร่มเย็นมากๆเลยนะครับ และในวันที่ไปนี้นะครับ ผมและครอบครัวก็โชคดีมากๆเลยนะครับได้พบเจอกับท่านเจ้าอาวาสด้วยนะครับ ผมขออนุญาตเล่าประวัติความเป็นมาของวัดแห่งนี้ก่อนนะครับ วัดแห่งนี้นะครับก่อตั้งในปี 2544 ครับ โดยคณะศรัทธาวัดห้วยปลากั้งเนี่ยเริ่มตั้งกันแต่แรกเนี่ยเป็นสำนักสงฆ์นะครับ จนกระทั่งวันที่ 19 พฤศจิกาครับ ปี 2548 ครับ ได้มีพระอาจารย์พบโชคนี่แหละครับ ได้เดินทางมาปฏิบัติธรรม และเริ่มมีการก่อตั้งศาสนวัตถุ เริ่มตั้งแต่กุฏิสงฆ์ครับศาลาการเปรียญหอฉัน เจดีย์ต่างๆนะครับ จนเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมครับ 2552 ครับ ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ ได้มีประกาศให้แต่งตั้งให้เป็นวัดนะครับ โดยใช้ชื่อว่าวัดห้วยปลากั้งครับ และจนปัจจุบันนี้นะครับ พระอาจารย์พบโชคก็ยังคงดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสอยู่นะครับ และเมื่อเสร็จจากการไหว้พระในพระอุโบสถสีขาวแล้วนะครับ ด้านนอกนะครับจะมีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ มีความสูงประมาณ 79 เมตรครับ เทียบเท่ากับตึกประมาณ 26 ชั้นครับ ตั้งอยู่บนเนินเขามองดูแล้วเด่นเป็นสง่ามากครับ แต่ต้องขออภัยด้วยนะครับ ในวันที่ไปเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายภาพและถ่ายวิดีโอมาให้ทุกท่านได้ชมกัน ก็เพราะว่าเนื่องจากว่ามีการซ่อมแซมปฏิสังขรณ์นิดหน่อยครับ แล้วไว้วันหน้าถ้ามีโอกาสได้มาอีก ผมจะถ่ายวิดีโอด้านในและขึ้นลิฟต์ขึ้นไป ถึงด้านบนนะครับ เพื่อเยี่ยมชมบรรยากาศตัวเมืองเชียงรายให้ทุกท่านได้ชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้าๆทุกท่านที่ติดตามรับชมเลยนะครับ ขอบพระคุณมากจริงๆครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ